สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลของเรานะครับ ก่อนศึก MotoGP สุดสัปดาห์นี้ที่ Misano World Circuit Marco Simoncelli
สวัสดีค่ะ
สนามแข่งในอิตาลีที่ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยสีสัน แล้วก็เรื่องราวดราม่าเสมอเลยนะครับ บรรยากาศที่นี่มันต่างออกไปจริง
จริงค่ะ Misano นี่มีความพิเศษในตัวเองนะคะ เป็นเหมือนสนามหลังบ้านของหลายทีม แล้วก็นักบิดอิตาเลียนเยอะเลย
ๆ ใช่ใช่
ทำให้การแข่งขันมันมักจะมีเซอร์ไพรส์ มีความเข้มข้นที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดหลังจากที่มาร์ค มาร์เกซนี่ โอ้โห เดินหน้าคว้าชัยชนะมา 7 สนามติด ๆ กันเลย ในที่สุดสถิติก็ถูกหยุดลงที่ Barcelona
ใช่ค่ะ
โดยน้องชายแท้ๆ Alex Marquez จากทีม BKS Gresini Racing MotoGP ที่คว้าชัยครั้งที่ 2 ให้ตัวเองในฤดูกาลนี้ไปแบบว่าสุดมันเลย
ถือเป็นการกลับมาได้ยอดเยี่ยมมาก ๆ ของ Lexus เลยนะคะ หลังจากที่แบบพลาดล้มไปอย่างน่าเสียดายใน Sprint Race ตอนที่นำอยู่ด้วย
ใช่เลยน่าเสียดายมาก
ส่วนพี่ชายมาร์ค มาร์เกซถึงจะพลาดชัยชนะสมัยที่ 8 ติดกันไป แต่ภาพรวมการลุ้นแชมป์โลกสมัยที่ 7 ก็ยังดูสดใสนะคะ เพียงแต่ยังปิดเกมที่นี่ไม่ได้ต้องรอไปวัดกันต่อ
ครับ วันนี้เราก็จะมาลองสำรวจประเด็นที่น่าสนใจกันนะครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา โดยเฉพาะจากบทความหลักๆ ที่พูดถึงศึก MGTP Misano ภารกิจคู่พี่น้องมาเกส แล้วก็แหล่งอื่นๆด้วย
ค่ะ
เราจะมาดูกันว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้การแข่งขันที่ Misano เนี่ยน่าจับตามองเป็นพิเศษ ภารกิจที่แตกต่างกันของสองพี่น้องมาเกส การต่อสู้ของทีมเจ้าถิ่น แล้วก็นักบิดคนอื่น ๆ ที่พร้อมสร้างเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลา
เริ่มกันที่ไฮไลท์สำคัญเลยดีไหมคะ ภารกิจของพี่น้องมาเกสในสนามนี้คือ ดูจะสวนทางกันนิด ๆ อย่างน่าสนใจเลย
ใช่เลยครับสำหรับมาร์ค มาเกส เบอร์ 93 จาก Ducati Lenovo Team เนี่ย ถึงจะยังการันตีแชมป์โลกที่นี่ไม่ได้ แต่เป้าหมายชัดเจนมาก คือต้องทำผลงานให้ดีที่สุดในสนามเหย้าแห่งที่ 2 ของ Ducati
อืม
และที่สำคัญเลยคือสร้างโมเมนตัมเพื่อไปปิดดีลคว้าแชมป์โลกในสนามหน้าที่ญี่ปุ่นให้ได้
บทวิเคราะห์ที่เราดูกันมานะคะ ชี้ว่าเงื่อนไขที่ง่ายที่สุดเลยสำหรับมาร์คในการไปลุ้นแชมป์ต่อที่ญี่ปุ่นก็คือ แค่จบอันดับ 7 หรือดีกว่าใน Sprint Race วันเสาร์
แค่นั้นเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งดูจากฟอร์มตอนนี้แล้ว ไม่น่าจะยากเกินไปนะคะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจที่บทความเขาตั้งข้อสังเกตไว้นะคะ คือแม้ว่ามาร์คจะเป็นนักแข่งที่ชนะที่ Misano มากที่สุดในสนามปัจจุบันคือ 5 ครั้งเลยนะ
ครับ เยอะมาก
แต่มันกลับไม่ใช่สนามที่เขามีสถิติความสม่ำเสมอ หรือว่าโชว์ฟอร์มได้แบบโดดเด่นสุดขีดเหมือนสนามอื่นๆที่เขาถนัดนะคะ
เหมือนมันมีความท้าทายบางอย่างซ่อนอยู่
นั่นสิครับ น่าคิดเหมือนกันนะ ว่าเพราะอะไรอาจจะเกี่ยวกับสไตล์การขับขี่ หรือการปรับตัวเข้ากับรถ Ducati ที่นี่หรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ครับ
ขณะที่น้องชาย Alex Marquez เบอร์ 73 จาก BKA Gresini Racing MotoGP นี่ โอ้โห กำลังอยู่ในช่วงที่ความมั่นใจอะพุ่งสูงปรี๊ดเลย
ใช่ครับ เพิ่งชนะมา หลังเพิ่งคว้าชัยที่บาร์เซโลนามาหมาดๆ เป้าหมายของเขาที่บทความชี้ไว้ก็ชัดเจนมาก คือสร้างประวัติศาสตร์คว้าชัยสองสนามติดต่อกันเป็นครั้งแรกในคลาส MotoGP ให้ได้
แล้วแรงขับเคลื่อนมันไม่ได้มีแค่นั้นด้วยนะคะ บทความเน้นย้ำเลยว่านี่คือ Home Race ของทีม Gresini
อ๋อ ใช่เลย
การได้ฉลองชัยชนะต่อหน้าแฟนๆ ทีมตัวเองที่อิตาลี มาเป็นแรงจูงใจมหาศาลเลยค่ะ เพิ่มพลังบวกให้อเล็กซ์แบบคูณ 2 เลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ย ฟอร์มของเขาในสนามนี้ประมาทไม่ได้เด็ดขาดเลย
โอเค นั่นคือเรื่องของพี่น้องมาเกส แต่ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นมาหน่อย การต่อสู้ที่ Misano มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะการแย่งชิงอันดับ 3 ในตารางคะแนน และก็ศักดิ์ศรีของทีมเจ้าถิ่นอย่าง Ducati กับ Aprilia ที่เดิมพันสูงมากๆในสนามนี้
เริ่มที่แชมป์โลกคนปัจจุบันก่อนเลย ฟรานเชสโก บัญญายาหมายเลข1จาก Ducati ลิโนโวทีม แหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ย ยกให้ Misano เป็นสนามของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ
ขนาดนั้นเลย
โพเดียมทุกครั้งตั้งแต่ปี 2020 เลยนะ แล้วโพเดียมแรกในรุ่น MotoGP ของเขาก็เกิดขึ้นที่นี่ด้วย
ผมยังทึ่งกับการ comeback ของเขาที่บาร์เซโลนาอยู่เลยนะ คือสุดสัปดาห์ดูจะยากลำบากมากสำหรับเขา แต่สุดท้ายไล่จากอันดับ 21 มาจบที่ 7 ได้นี่แบบ เหลือเชื่อจริง
ใช่ค่ะ น่าประทับใจมาก
ๆ ตอนนี้คะแนนก็นำมาโกเบเซกิอยู่ตั้ง 40 แต้มแล้วด้วย หลังจากเบเซกิสะดุดไปหน่อย
บทความวิเคราะห์ไว้น่าสนใจค่ะว่า ในฐานะนักบิดอิตาเลียน ขี่ให้ทีมอิตาเลียนในสนามเหย้าเนี่ย แรงจูงใจของบัญญาย่าสูงลิ่วแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกัน แรงกดดันมหาศาลหลังจากสุดสัปดาห์ที่ยากลำบากมา บวกกับความคาดหวังจากแฟนๆ เจ้าถิ่นอีก มันอาจจะเป็นดาบสองคมก็ได้นะคะ ต้องดูว่าเขาจะรับมือกับความกดดันตรงนี้ยังไง
แล้วฝั่ง Aprilia Racing ล่ะครับ ทั้งมาโกเบเซกิแล้วก็ฮอเก้มาติน บทความบอกว่าทีมนี้กระหายชัยชนะที่ Misano มาก ๆ เพราะเป็นสนามเหย้าของโรงงาน Aprilia โดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะสำหรับฮอเคมาติน นี่คือสนามที่เขาเคยกลับมา test รถ หลังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บเมื่อเดือนกรกฎาคมนะคะ
อ๋อ ครับ
แหล่งข้อมูลชี้ว่าประสบการณ์บนรถที่มากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย น่าจะทำให้เขาเริ่มกลับมาต่อกรในกลุ่มหน้าได้แล้วล่ะค่ะ
อืม
ส่วนเบสเซกี้สถานการณ์มันบังคับให้ต้องสู้เต็มที่แล้ว เพื่อเก็บแต้มไล่บานยาย่าในการลุ้นอันดับ 3 แต่คำถามสำคัญก็คือ Aprilia จะมีอาวุธอะไรมาสู้กับ Ducati ที่ดูแข็งแกร่งเหลือเกินในสนามนี้ได้
พูดถึงผู้ท้าชิง Ducati ค่ายที่ฟอร์มร้อนแรงจนบทความ ยกให้เป็น ม้ามืดที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้ก็คือ KTM ครับ พวกเขาดูพร้อมจะเข้ามาเบียดแย่งชัยชนะอย่างเต็มตัวแล้วนะ
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะเอเนีย แบสเตียนินีหมายเลข 23 จาก Red Bull KTM Tech 3 บทความชี้ว่าเขานำทัพ KTM ได้อย่างน่าประทับใจมากที่บาร์เซโลนา
ใช่ครับ โดดเด่นเลย
ทั้งๆที่เป็นสนามที่เขาอาจจะไม่ได้ถนัดเท่าไหร่ แต่พอมาถึง Misano นี่สิคะ แหล่งข้อมูลยกให้เป็นสนามโปรดของเขาเลย ผลงานในอดีตมันฟ้องชัดเจน
ผลงานของ The Beast ที่ Misano นี่มันระดับตำนานจริง ๆ นะครับ เคยชนะมีช็อตขึ้นโพเดียมแบบเหลือเชื่อหลายครั้ง อย่างการคว้าโพเดียมแรกในอาชีพ หรือการแซงมอร์ติเซนโค้งสุดท้ายเมื่อปี 2024 นั้น โอ้โห
ใช่ค่ะจำได้เลย
บทความถึงกับฟันธงเลยนะว่า สุดสัปดาห์นี้เขาคือหนึ่งในตัวเต็งที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษเลย
แล้วการต่อสู้ภายในทีม KTM ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ เปโดร อาคอสตา ดาวรุ่งหมายเลข 31 จากทีมโรงงาน Red Bull KTM ทำความเร็วได้ดีที่บาร์เซโลนา แต่ว่าจบตามหลังบัสเตนีนีไปนิดนึง บทวิเคราะห์มองว่าสนามนี้เป็นโอกาสให้เขาได้เอาคืน
<laughs>
และการบุกไปเอาชนะบัสเตนีนีในสนามที่เป็นเหมือนถิ่นของคู่แข่งได้เนี่ย มันจะเป็นการประกาศศักดาที่สำคัญมากเลยค่ะสำหรับดาวรุ่งคนนี้
แล้วจะลืมแบรดบินเดอร์หมายเลข 33 จากทีมโรงงาน KTM ไม่ได้เลยนะครับ คนนี้อาจจะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ แต่บทความย้ำว่าฟอร์มเขาสม่ำเสมอมาก พร้อมท้าชิง top 5 ได้ตลอด
ใช่ค่ะ
อย่างที่บาร์เซโลนาก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม 3 คันที่บดบี้กันอย่างเมามันเลย
ส่วน Maverick Vinales หมายเลข 12 จาก Red Bull KTM Tech 3 แหล่งข้อมูลระบุว่ายังอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากอาการเจ็บไหล่อยู่นะคะ แต่ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเพื่อนร่วมทีม KTM คนอื่นๆ เนี่ย ก็น่าจะเป็นแรงกระตุ้นที่ดีให้เขาพยายามเค้นฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้เร็วที่สุด
นอกจากกลุ่มหัวแถวแล้ว กลุ่มที่บทความมองว่ามีศักยภาพลุ้นโพเดียม หรือว่าต้องการแก้ตัวจากสนามก่อน ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย เริ่มที่ฟาบิโอ ควาตาราโร หมายเลข 20 ของ Monster Energy Yamaha MotoGP
ฟอร์มของควาตาราโรนี่บทความวิเคราะห์ว่าเริ่มเห็นสัญญาณบวกชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นะคะ
ครับครับ
ล่าสุดที่บาร์เซโลนาคว้าที่ 3 ใน sprint race แล้วก็จบที่ 5 วันอาทิตย์ ถือว่าเป็นการยกระดับที่สำคัญของยามาฮ่าเลยค่ะ
แล้ว Misano ก็เป็นสนามแห่งความทรงจำของเขาด้วยนะ ทั้งการคว้าแชมป์โลกปี 2021 ที่นี่ โชว์ฟอร์มเด่นตั้งแต่เป็น rookie เลย
ใช่ค่ะ
แถมยามาฮ่าเองก็มีสถิติที่ดีกับสนามนี้ แต่ประเด็นที่บทความไฮไลท์เป็นพิเศษเลยคือ ควาตาราโร่เพิ่งได้ทดสอบเครื่องยนต์ V4 ตัวใหม่แบบส่วนตัวมา
โอ้โห
อันนี้น่าสนใจมาก นี่อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมหรือเปล่า
นั่นคือคำถามใหญ่เลยค่ะ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือบทความยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าออกุสโต เฟอร์นันเดส นักบิดทดสอบของยามาฮ่าจะลงแข่งด้วยสิทธิ์ wild card สุดสัปดาห์นี้
เอาเหรอครับ
และจะใช้เครื่องยนต์ V4 ตัวใหม่ที่ว่านี้ด้วย
โอ้โห
เท่ากับว่าเราจะได้เห็นประสิทธิภาพของมันในการแข่งขันจริงเทียบกันเลย น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ
น่าดูมาก มาถึงนักบิดเจ้าถิ่นอีกคน ฟรังโก มอร์บิเดลลี่ หมายเลข 21 จาก Pertamina Enduro VR46 Racing Team บทความชี้ว่านี่เป็นสุดสัปดาห์ที่เดิมพันสูงมากสำหรับเขาเลย เพราะเป็นทั้งสนามเหย้าของตัวเอง แล้วก็ของทีม VR46 ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วผลงานที่ Misano ของมอร์บิเดลลี่ก็มีดีกรีนะ เคยขึ้นโพเดียม sprint ปีก่อน แล้วชัยชนะ MotoGP ครั้งแรกของเขาก็เกิดขึ้นที่นี่ในปี 2020
อืม จำได้จำได้
แต่สถานการณ์ปัจจุบันคือ คะแนนดันมาเท่ากับเพื่อนร่วมทีมฟาบิโอ ดิเจียนันโตนิโอพอดีเป๊ะเลยค่ะ
อ้าว เท่ากันเลย
บทความมองว่าสุดสัปดาห์นี้ใครทำได้ดีกว่า อาจจะส่งผลต่อสถานะในทีมระยะยาวได้เลยนะคะ
ส่วนฟาบิโอ ดิจิอานันโตนิโอ หมายเลข 49 คู่หูของมอร์บิเดลลี่เพิ่งได้ความมั่นใจมาจากโพเดียมสปรินท์ที่บาร์เซโลนามาสดๆร้อนๆ
ใช่ค่ะ
แต่บทความก็ชี้ให้เห็นสถิติที่น่าแปลกใจเหมือนกัน คือที่ Misano นี่เขายังไม่เคยจบใน 8 อันดับแรกเลย
อ้าวเหรอคะ
ใช่ครับ ต้องดูว่าจะล้างอาถรรพ์นี้ได้ไหม
และอีกคนที่บทความยังไม่ตัดชื่อออกจากการลุ้นพื้นที่โพเดียมนะคะ แม้ว่าจะเจอ 2 สนามหลังที่ไม่ค่อยดีนัก คือเฟอร์มินอัลเดเกอร์หมายเลข 54 จาก BK8 Gresini MotoGP
อืม
ยังมองว่าเขามีศักยภาพพอที่จะสร้างเรื่องเซอร์ไพรส์ได้ ถ้าทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางนะคะ
ทีนี้ขยับมาดูการต่อสู้ในกลุ่มกลางตารางกันบ้าง ซึ่งบทความชี้ว่าการแย่งชิงตำแหน่งในท็อป 10 เนี่ย ก็ดูเดือดและก็มีความหมายไม่แพ้กลุ่มหน้าเลยนะ มีหลายคนที่น่าจับตาเป็นพิเศษ เราลองไปดูเป็นกลุ่มๆดีกว่าไหมครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มที่กลุ่ม Honda ก่อนเลยที่บทความมองว่ากำลังพยายามหาทางกลับมาอย่างหนักเลยช่วงนี้
ครับ
โยฮันซาโกหมายเลข 5 จาก Castrol Honda LCR คงอยากแก้ตัวสุดๆเลย หลังพลาดล้มจากอันดับ 5 สนามที่แล้วไปอย่างน่าเสียดาย
ใช่ใช่น่าเสียดายมาก
ส่วนคู่หูทีมโรงงาน HRC Castrol อย่างลูก้ามารินีหมายเลข 10 ฟอร์มเริ่มกระเตื้องขึ้นนะคะ จบอันดับ 8 ล่าสุด
อืม
และโจนเมียหมายเลข 36 แม้ฟอร์มโดยรวมปีนี้ยังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่ แต่ผลงานวันอาทิตย์ที่ดีที่สุดของเขาในปี 2024 เนี่ย ก็เกิดขึ้นที่ Misano นี่แหละค่ะ
อ๋อ น่าสนใจ กลุ่มต่อมาคือ Trackhouse MotoGP Team บทความชี้ว่าเริ่มเห็นสัญญาณการพัฒนาที่ดีขึ้นนะ ไอโอกุระ หมายเลข 79 เพิ่งกลับมาติดท็อป 10 ครั้งแรกตั้งแต่สนามมูเจโลนู่นเลย
ค่ะ
แถม Misano คือสนามที่เขาชนะโมโต2ครั้งล่าสุดเมื่อปีก่อนด้วย น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้เขาได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ น่าจะช่วยได้เยอะ ส่วนราอูล เฟอร์นันเดส หมายเลข 25 ก็กำลังมองหาท็อป 10 แรกตั้งแต่สนามออสเตรีย ผลงานดีสุดที่นี่คืออันดับ 8 ปี 2023
ขยับมาที่กลุ่ม Yamaha อีกคู่ มิเกล โอลิเวราหมายเลข 88 จาก Prima Pramac Yamaha MotoGP เพิ่งทำผลงานดีสุดของปี 2025 ด้วยอันดับ 9 สนามล่าสุดนี่เอง
อื ม
บทความมองว่าเขาต้องการต่อยอดฟอร์มนี้ให้ได้ ขณะที่แจ็คมิลเลอร์หมายเลข 43 เพื่อนร่วมทีม ก็กระหายการกลับเข้าท็อป 10 ครั้งแรกตั้งแต่สนามเบอร์โน่นู่นเลย นานมาก
นานเลยนะคะ ส่วนอเล็กซ์ รินส์หมายเลข 42 จากทีมโรงงาน Monster Energy Yamaha ก็ต้องกลับมาเก็บแต้มละค่ะ หลัง DNF ครั้งแรกของปีในสนามที่แล้ว
ครับ และสุดท้ายที่น่ายินดีมาก ๆ เลย และบทความก็กล่าวถึงด้วย คือการ comeback ของนักบิดหนึ่งเดียวของไทยเรา ก้องสมเกียรติจันทรา หมายเลข 35 จาก Idemitsu Honda LCR
ค่ะ กลับมาแล้ว
จากการพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บไป กลับมาลงสนามอีกครั้ง ก็ถือเป็นการเผชิญความท้าทายใหม่ที่ Misano เลย ต้องให้กำลังใจกันเยอะ ๆ ครับ
เรียกว่ามีเรื่องราวให้ติดตามเยอะมากจริง ๆ นะคะ สุดสัปดาห์นี้ บทความที่เราวิเคราะห์มาเนี่ยย้ำชัดถึงความสำคัญของ Misano มาก ๆ ทั้งในฐานะสนามเหย้า ความกดดันต่างๆ
ใช่
ภารกิจที่แตกต่างกันของพี่น้องมาเกส การต่อสู้แย่งชิงอันดับ แล้วก็ศักดิ์ศรีของทีมโรงงานอิตาเลียน ไปจนถึงการดิ้นรนของนักบิดในกลุ่มกลางตาราง
มันมากกว่าแค่การแข่งขันในสนามจริง ๆ นะครับ Misano นี่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ด้วย บทความพูดถึงการเป็นพื้นที่บ่มเพาะความฝันของนักแข่งอิตาลีรุ่นเยาว์มากมายเลย
อืม
ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของหลาย ๆ คนที่อยากก้าวขึ้นมาเป็นชาว บรรยากาศมันเลยมีพลังงานพิเศษบางอย่าง
คำถามสำคัญทิ้งท้ายที่บทความเขาตั้งไว้ก็คือ การแข่งขันที่ Misano ครั้งนี้ จะออกมาในรูปแบบไหนกันแน่ จะเป็นการตอกย้ำเส้นทางสู่แชมป์โลกสมัยที่ 7 ของมาร์ค มาเกส ที่ญี่ปุ่นตามที่หลายคนคาดการไว้
อืม
หรือว่าธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้ของสนามแห่งนี้ จะสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญ พลิกสถานการณ์การลุ้นแชมป์ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลกันแน่
หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์จากนักแข่งคนอื่นที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ ใครจะไปรู้ นี่แหละครับคือเสน่ห์ของ MotoGP ที่ Misano
ใช่เลยค่ะ
ต้องรอติดตามชมกันอย่างใจจดใจจ่อจริง ๆ ครับสุดสัปดาห์นี้